อืมอืม
สี่หกแปดนะ
ฮะ
สี่หกแปด
สี่หกแปด
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบ เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบร้อยสามเอ็ดร้อยสามสองร้อยสามสามร้อยสามสี่ร้อยสามห้าร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบร้อยห้าเอ็ดร้อยห้าสองร้อยห้าสามร้อยห้าสี่ร้อยห้าห้าร้อยห้าหกร้อยห้าเจ็ดร้อยห้าแปดร้อยห้าเก้าร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเอ็ดร้อยหกสองร้อยหกสามร้อยหกสี่ร้อยหกสิบห้า
พอแล้ว
หืม
พอแล้ว
ร้อยหกสิบห้า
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 ตีได้ร้อยหกสิบห้าเทื่อ
ครับเคาะ
เคาะ
เคาะอันนี้ได้ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้าครั้ง
ครับ
ครับได้แล้วได้ตัวเลขแล้ว หมอยังเกาะซื้อหมอ
ซื้อตะ
หมอตาหมอตา หมอตาให้แล้ว สาธุนี่เชือกด้วยครับเด้อเชือกเด้อนี่
เป็นจังไดอาจารย์ซื้อเพิ่นในว่าอยู่ดีมีแห้งบ่มาอยู่หม่องนี้
กินอยู่มวนกินซุมื้อเนาะ
เจอไปชุดใหญ่
นะหมอตาเอ้ยลงมากินเด้อ ตามาแล้ว ตามาแล้ว สาธุสาธุสาธุ
เอ้ยบ่ ว่าถ้าอยากอยู่นี่ให้มันตลอดไปเด้อเลขนั่น
อืม
งวดที่สามก็ให้เขาเด้อตา
งวดที่สามก็ขอให้สามตัวตรงๆเด้อตาเด้อ
พอสามโตตรงๆแล้วงวดนี้สิเอารถขี่ละเอ้ย
อืม
หกโตเลยตาเอ้ย
ลำปางชัดเจน
เอาหกตัวเลยบ่
ครับ
โอ้สามตัวไปนั่นมันถือก้อนต่อ เพิ่นขาดเหลือในบ่ครับ อยากได้หยังบ่ ข้าวน้ำซ้ำปลาได้อิ่มน้ำสำราญอยู่ตัวมาอยู่นี่
อืม ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วบ่ สิมีหยังสิเอาหยังเพิ่มบ่บอกได้เด้อ
บักสมกับบ่ปอกเนาะบ่าว คือลิ้นหรือบ่ปอกสมแน่
บ่เอาบ่
หนาวรูปหลัง
หืม
รูปหลังไหม
รูปหลัง
ยายสวยรูปหลังไหมท่านพุทธ
สวย รูปหลังเนี่ย
ลูกเพชรยัง
โอ้ย
พอพอ
ปะโต
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
อยู่
บอกให้รูปหลังจีหัวเลย
ลูกเด้อคอยจุกเลยแหละ
จุบเลยอยู่เลย
ไม่ใช่ลูกเพชรยัง มีแต่จังสั่นตัว
โอ้ มื้อนี้จุดท่นเทียมบ่ดับแหม
อันเราเป็นปั๊บอ่อยอันนี้เลย
แม่ขนาดล่มจะเนาะ
เทียนบ่ดับเสยเออขนาดลมจะดับ
เทียนบ่ดับเนาะขนาดลมบักแห้งเนาะ
อืม
ล่มแห้งจะเทียนบ่ดับ ปกติ
อืม
สุดเทือเทียนดับเลย
ครับ
คุณทิพวรรณเป็นว่าหยัง
บักสมกับบ่ปอกเนาะ
ทุกเที่ยวเทียนดับ ปอบักสมนะครับเออนี่ให้ยายสวยปอบักสมให้
อืม
เพิ่นสิได้กินหมอตาสิได้กิน
แมน เอาไว้ทั้งเปลือกมันสิกินเป็นซะบ่
อืมอืมอืม
สี่หกแปดนะ
ฮะ
สี่หกแปด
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 อาจารย์เขียนเองบอกหรือจังไหน
เขียนเลยครับเขียนเลยเขียนเลย
เขียนเลย สี่หกแปด
สี่หกแปดครับพี่น้อง
สี่
สี่หกแปด
หก
ฮะ
ฮะ
กำลังถามอีกสองตัวครับ
ครับ
เหลือเหลืออีกสองตัวเอาถามถามหมอตาก่อน สี่หกแปดเพิ่นให้สามตัวมาแล้ว เหลืออีกสองตัว สองตัวสองตัว
สี่สาม
เอ๊ะมันมันคนลุกนี่
สี่สาม
สี่สามล่าง
สี่สาม
สองตัว
มัน คนลุกมากเหรอ
มามามาดูหลังเขาหนาวหนาว
เท้าเท้ารูปหลังในเท้า
นี่ยังอีก
รูปหลังให้แน่หนาว
หนาว
รูปหลัง
ถ้าหนาวจะสีเข่าแท้เลย
เออบีบให้แน่
เฮ้ย มาคนลุกใส่ข่อยปากไปฝุ่นมันเขาอยู่นี่อีกเนาะ อืมตาเอ้ย
หกหางเนี้ยหางสัตว์เนี่ยก็ดีเนาะ
โอ้ยเบิ่งกับคนลุกสิออกเสือระบาวที่เบิ่ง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 
ขนลุกเลย
ที่
โอ้คนลุกเลยพี่น้อง
อืม
คนลุกทั้งผัวทั้งเมีย
เจอไปชุดใหญ่มันบ่ตัวเลยบ่
งวดนี้
โอ้งวดนี้ไม่โบตัว
อ๋อ
อืม
เลยพี่น้อง
อืม
เพิ่น
โอ้เลขคืองามเลยว่ะ
เพิ่นเพิ่นมาว่าหยังแน่ครับ
คนลุกเลยบ่ยายสวย
ผู้ใหญ่สวยคนลูกเลยเห็น
คนลุก
มา
เหล็ก
ลูกก็ไปไกลๆก่อน
บอกเลขว่างวดที่สามแล้วก็บ่ไปไสได้อยู่นี่แหละมันว่า
อ๋อ
ครับ
ว่าจะไปไปวัดบ่บ่ไป
บ่ไป
บอกไป
ยังว่า
ว่า
อยู่น้ำ
บ่ไป
ไปวัดบ่
ยายสวย
อื
ไปอีก
อืม
ม สิมาขออยู่นี่เลย
ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะบ้าผู้บ้านเฮา
ว่าเฮ็ดจังไดล่ะเฮาสุนี่
เลขเลขคือทั้งสี่บนสี่ล่าง
สี่บนสี่ล่างสาม
เออ
สีบนสีล่าง
เอาโซ่เสือกอีกนะครับหน้อยหนึงนี่เด้อเสือก
มันมาเป็นที่เฮาได้ลูก
นี่ครับเสียครับ
เสือก
เอ้ย
อื
ครับผมนี่
ม
เชือกผูกคอ
เสื้อผูกคอ
ตามเล่าก่อนก็ได้ครับ
ตามเล่าก่อนก็ได้ว่าสัน
อ๋อ
อาจารย์ว่าตามเราก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง
อืม
ลาวกับไทยอยู่น้ำกัน
โดยเฉพาะสี่สามนี่ สองตัวล่างเนาะ
อืม
จะไปลาว
จะตามไม่หมดนั่นแหละ
ตามไม่หมดเนาะเดี๋ยว
เออตามไม่หมด
เลขก็
จะว่าฟัง
ยกลาก
คือเลขสี่หกแปดละกะสี่
แต่เบาที่
เออเป็นคือบาตี้
สาม
ครับผม
เมื่อนั้นน่ะ
สี่หกแปดละกะสี่สามเนาะ
ครับผม
เออ
อ่ะพิมพ์พิมพ์
อ่ะลงเถอะครับ
แต่ว่ามันว่างวดนี้ให้สามเนี่ย
พิมพ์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  หืม
ฮะ
มันว่างวดนี้ให้สาม
ให้สามตัวเลยบอก
สามตัวเลยงวดนี้
สิให้สามโตเลย
โอ้
อืม
พี่น้อง
คักเลย
งวดนี้
สิ
ส
สามตัว
ให้เข่าสามโตเลย
าธุตาเอ้ย โปรดภัยเอฟซี
อ่าตาเอ้ยตาตา
เนเด
งวด้นี้สามตัวเลยเด้อตาว่า
อ อืม
พี่น้อง
คุณนิวนิวเจ็ดแปดเก้าสวัสดีครับผม
โอ้ช่วงว่าหวานเลยแบบนี้
สวงบาบาเลย
ทรงวับทรงวับ
อืม
บ่ปวดหัวนะ
อ๋อ
อืม
เมื่อนั้นปวดหัวเนี่ย
ปวดจังใดคนไปจุบหัวอยู่หันไม่ชูปวดได้
โอ
บ่ปวดหัวเลย้
เดี๋ยวเมีย
ทางนี้ก็มีกระทาคือกัน
เมียจุบหัว
เย็นสวยๆเลยเนี่ย
เย็นผักเลยสิ โอ้ เอานะครับท่านผู้ชมเนาะอ่าจะได้ครับ ครับขอบคุณอาจารย์ลำแล้วก็ยายสวยครับผมขอบคุณ เอฟ ซี เฮ้าเนาะนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ดูเป็นแนวทางเนาะ คุณลูกแล้ววสันยายสวยอ่ามันๆครับสุภูทุกคนขอบคุณที่มารับชมขอบคุณที่มาติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ มีส่วนร่วมนะครับกด
ก่อนสิจบคลิปนี่ก็
คอมเมนต์มาเว่าน้ำแอดเนาะนะครับที่เอามาไว้นี่เลยนะครับท่านผู้ชม
อนุญาตเล่าความเป็นมาเป็นไปของหมองนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมมาตามให้แล้วเด้อเอฟซี
ให้ตลอดไปเลยเออเนี่ย
นะครับเลขเชือกผูกคอเนาะ
อธิษฐานกับน้องตาน้องตาเอ้ย
ของน้องตานะครับที่มาลงหมองนี้คือว่าลงแล้วทั้งหมด
น้องตาอยากอยู่นี่บ่ เอฟ